สวัสดีครับ ผมวงศ์ปกรณ์ ไชยชนะเจริญนะครับ เป็นบุตรของคุณลลิดาชัยชนะนะฮะ ก็วันนี้ก็โชคดีที่ได้มาพบคุณหมอกระแส ก็ 48 ปีที่เราเป็นได้คลอดออกมาจากท้องคุณแม่ แล้วก็ได้คุณหมอกระแสเนี่ยดูแล ครรภ์คุณแม่ตั้งแต่เราจุติขึ้นมาเป็นมนุษย์นะครับ พอเรา โตมานิดนึงคุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่า ได้ รับความเมตตาคุณหมอกระแสเนี่ยดูแล แล้วตอนนั้นคุณหมอก็มีชื่อเสียงเรื่องดูแลชุมชนเรื่องดูแลสังคมอย่างเงี้ยครับ เราก็มีความภูมิใจว่า คุณหมอที่ ดูแลคุณแม่ตั้งแต่เราท้องเนี่ยจนเราคลอดมาเป็นคนที่ success เนี่ยฮะ เป็นคนที่ success นำเรามาข้างหน้า ครับแล้ววันนี้พอเจอท่านก็ยิ่งภูมิใจว่า เราเหมือนมีพลังวิเศษที่ท่านส่งมาให้เราด้วย ผมมองเรื่องความเสียสละนะครับ เพราะคุณหมอเขาไม่ได้คิดเรื่องธุรกิจเลย ก็คือทำทุกอย่างเนี่ยอยากให้สังคมดีขึ้น อยากให้คนมีโอกาสทัดเทียมกัน แล้วก็อยากให้สังคมวันนี้อยู่กันแบบมีความสุขอะครับ มองโลกในด้านบวกมากๆฮะ เราก็มีความภูมิใจที่ มีคุณหมอกระแสชนะวงศ์เนี่ยที่เป็นตัวอย่างที่ดี ทั้งการทำงานทั้งในการใช้ชีวิต ก็เหมือนโมเดลที่ดีสำหรับลูกๆหลานๆนะครับ เราก็ภูมิใจที่หนึ่งท่านเป็นหมอที่ เสียสละ แล้วก็ให้โอกาสกับคนที่ ได้โอกาสอย่างเงี้ยครับเรามองเรื่องนี้มากกว่า แล้วพอเจอท่านก็สอนในเรื่องแง่คิด ว่าอย่าไปคิดในเรื่องของธุรกิจ 100% คือ ท่านชอบ เอาคติธรรมมาสอนนะฮะเหมือนที่พระเจ้าอยู่หัวสอนว่าขาดทุนเท่ากับกำไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็ทำอย่างนี้มาตลอด ฮะเราก็จะเรียนแบบคุณหมอเนี่ยฮะ เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการใช้ชีวิตแบบนี้ ครับ ที่ผมเห็นชัดๆนะครับผมมองว่าท่านทำโอกาสให้กับทุกคน อย่างเรื่องการศึกษาเนี่ยท่านเหมือนไปตรงไหนก็จะแนะนำเรื่องการศึกษาตลอด เป็นเหมือนกับเป็นเนื้อแท้ของท่านก็คือการสอนนะฮะ สอนตลอดเวลา แล้วก็มีโอกาสก็สอนตลอดอย่างเงี้ยฮะ เป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ที่ให้ทุกคนที่มาพบเนี่ยได้ศึกษาไปพร้อมๆกันก็ผมมองว่า พอดีพี่ชายผมก็จบปริญญาเอกที่ม.เกิกนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต้องให้มาสัมภาษณ์ที่นี่ด้วย ครับ <laughs> แต่ว่าที่เราได้สัมผัสกับท่านเรื่องการศึกษาเนี่ย คุณหมอบอกว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงตัวเลขนะฮะ พร้อมที่จะสอนคนตลอดเวลา แล้วก็ไม่เหนื่อยที่ท่านจะถ่ายทอด สิ่งดีๆให้กับนักศึกษา แล้วท่านก็บอกเสมอว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันไม่ใช่งาน แต่มันเป็นความรู้สึกของท่านเป็นความสุขของท่านที่ได้ทำ ผมว่านี่คือหัวใจมากกว่าครับคือทำโดยไม่ได้คิดว่าเป็นการสอนอะ ทำเป็นเพราะว่าชีวิตท่านอยู่กับเรื่องแบบนี้จนเป็นเรื่องปกติ ก็ข้อนึงข้อเดียวเลยนะฮะก็คือ คุณหมอทำงาน25ชั่วโมง ก็อยากให้น้องๆเลียนแบบคุณหมอว่าเอาเวลาเนี่ยมาอยู่กับงานให้มากที่สุด เท่านี้ชีวิตก็สักเซสแล้วครับ ครับข้อเดียวเลยฮะ